วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการดัดโช้ค-แผงคอ ของรถ รุ่นหนึ่งครับ ซึ่ง เป็นเยอะจริงๆเลยครับ อันนี้ เนี่ยครับเป็นรถเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ เยอะขนาดไหนก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่า มันจะแก้ปัญหากันยังไง มามามา ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมเอาไม้รองก่อน ไม้รองน็อต ที่ ยึดแกนโช้คก่อน แล้วผมจะกดตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งน็อตรองนี่แหละ กดให้มัน มันลงไป ดูแล้วดูด้วยสายตาแล้วมันจะ มันอะไรไม่ขัดตา แล้วก็วัดด้วยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราเอามาดูข้างล่างกัน เป็นไง เร่งน็อตนิดนึง ฉากไม่ได้เลยครับดูด้วยสายตารู้เลย แบบนี้ไม่ต้องวัดครับ ดูดูด้วยสายตาปุ๊บรู้ปั๊บ ยังไงก็ไม่ได้ฉาก ค่อยๆกดครับ เยอะพอควรนะเนี่ยไม่ใช่น้อยเนี่ย ลองเช็คกันดู อันไหนได้บ้างอันไหนไม่ได้บ้าง ฉากยังไม่ได้ครับอันนี้แท่น ดัดฉากครับอันนี้ดัดดัดเข้านะเมื่อกี้ดัดออกไปแล้ว อันนี้ดัดเข้าอีกฝั่งหนึ่งมันมันมันออกอีกฝั่งมันเข้า จัดให้เลย จะเข้าหรือจะออกก็ว่ากันไป ก็กะโดยประมาณประมาณเอาครับ กี่นี้ดัดออกไว้ออกเยอะไปหน่อย ดัดเข้านิดนึง เช็คดูครับ หลายรอบหน่อยนะครับเนี่ย เข้าอีกนิดนึง เช็คดูวันนี้อีกรอบ ฉากได้ไหม เช็คฉากทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เข้ามันเมื่อกี้ดัดเข้าไว้เข้ามากเกินอีกอ่ะ เดี๋ยวดัดออกนิดนึง แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คครับ สามส่วนที่เราดัดก่อน อันนี้จัดฉากของโช้คอยู่ครับ แนวแกนโช้คแผงคอมันใกล้เคียงแล้ว ฉากของโช้คมัน มันหุบเข้าทั้งสองฝั่งสองสองข้างเลย เร่งน็อตนิดนึงครับ เราเช็คดูกัน ฉากได้ไหม ระนาบได้ไหม เดี๋ยวเรา มาเก็บ ละเอียดครับของ ระนาบอีกนิดนึงอ่ะ มันยังไม่ได้ครับนิดนึง ดัดแล้วมันคืนตัวครับ แกนโช้คมันคืนตัว นิดเดียวอ่ะ แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบนะครับดัดระนาบต้องเช็คแนวแกนโช้คแผงคอด้วยครับ มาเดี๋ยวเรามาเช็คกัน นิดนึง เดี๋ยวเดินหน้าแต่เดินหน้าไม่ไปแต่กลับหลัง อ่ะเดี๋ยวลองดู เช็คทั้งหมดเลยครับ ด้านหน้า ฉากของโช้ค ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเช็คหมดเลยครับ เวอร์เนีย อ่ะ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวไป ฉากของแผงคอครับ เอาแท่นดัด แกนแผงคอขึ้นมา อืมเยอะมากๆครับวันนี้ แผงคอคดจนน่ากลัว ค่อยๆไล่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับโช้คเลยค่อยๆไล่เอา แต่มันแต่ส่วนมากแล้วแผงคอแกนแผงคอมันจะไม่ค่อยหักครับ ถ้ามันหักมันหักตอนชนเลย ชนเสร็จมันจะหักเลย ตอนนี้มันจะไม่หักแล้ว ค่อยๆไล่ไปครับ ค่อยๆยืดแกนไอ้แกนไฮดรอลิกออกมาทีนิดทีนิด เดี๋ยวลองวัดดูก่อนว่ามันมาไกลยัง ขาดอีกกี่มิล ค่อยๆไล่มาครับ เช็คดูครับ เป็นยังไง อะไรได้อะไรไม่ได้ หลายรอบหน่อยครับเยอะ ไม่ใช่น้อยครับเนี่ย โอเคครับผมเรียบร้อยครับได้แล้ว แล้วรีเช็คส่วนที่เหลือนะครับระนาบ ฉากของโช้ค ซ้ายขวา เวอร์เนีย โอเคครับเดี๋ยวจะได้งานสวยๆนะครับแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ จัดไปเลยครับแบบนี้ครับ